นะครับท่านผู้กำกับก็เคลื่อน
พลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
เรียนท่าน ผู้บังคับการนะครับ ผู้การท่านแรกครับ
ผมพันเอกพงศ์สวัสดิ์ ปัญจทิพย์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมครับ
มาก ผมนายกิตติคุณรวมจิตปลัดอำเภอเมืองนครปฐมครับ ครับ สบายดีนะสบายดีครับ
ผู้ว่ารอง
ภาคเจ็ด การในพิธี ทั้งหมด ตรงนะ อุ้ย ยกอก อึบ กระผมพันตำรวจโทตะวัน วัฒนรังสรรค์ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสามคอยเผือก นำข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจทางหลวง ฝ่ายปกครองและทหาร มาเพื่อกระทำพิธีปล่อยแถวดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งนายกและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
พิธีการในพิธีปล่อยแถว ช่วงนี้ครับกับผมขอนำท่านประธาน ชมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ก่อนการระดมกวาดล้าง โดยชุดปฏิบัติการ พิเศษของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
แนวกระดานสองแถวปิดระยะ
ก่อนทำการฝึกทุกครั้ง และก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งนะครับจะเรายึดหลักความปลอดภัย ทั้งตัวผู้ปฏิบัติเองแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยใน นำเรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ทั้งการฝึกซ้อม นะหรือการปฏิบัติหน้าที่จริงนะครับ ตำรวจเรายึดหลักความปลอดภัยนะทำการตรวจอาวุธจนเกิดความมั่นใจ ซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับ อยู่ในความสนใจของผู้บังคับบัญชา จะ การฝึกพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับการใช้อาวุธ เครื่องแต่งกายของผู้ปฏิบัติงานนะครับ เราเน้นความปลอดภัยเช่นกัน จะเน้นต้องมีเสื้อเกราะ มีเข็มขัดเส้นที่สองกระสุนสำรองกุญแจมือไฟฉายและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เป็นการใช้อาวุธทั้งปืนยาวและปืนสั้นนะครับ ในการฝึกยุทธวิธีนั้นมีหลายรูปแบบแต่เราจะ หยิบเอามาเพียงการใช้อาวุธเบื้องต้นเท่านั้น เป็นเวลา พอเหมาะสม เป็นการยิงปืนอย่างฉับพลันนะครับ อาวุธปืนยาวและอาวุธปืนสั้นต่อเนื่อง
เอาเอา ยกมือ ยกมือเป็นหลักเป็นระยะจัดแถว เอ็ง ตามระเบียบอัพ วันนี้ การแสดงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้เป็นเกียรติและเป็นกำลังใจครับ
เอา เอา เดี๋ยวการพักแถวให้กลับไปประจำที่ พักแถว
พันตำรวจเอกสนทัศน์ตั้งสิทธิ์เสรีวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียน พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดประธานในพิธี ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคเจ็ด มีมาตรการในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเพื่อเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยการจัดการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและอำนวยความสะดวกให้ อำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน และให้ตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง ตำรวจภูธรภาคเจ็ดจึงกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมห่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหารและอาสาสมัครต่างๆที่มาช่วยเหลือการปฏิบัติงานของตำรวจ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดจึงจัดให้มีการปล่อยแถว ระดมกวาดล้างขึ้นในวันนี้โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่ทหาร ฝ่ายปกครองกำลังอาสาสมัครพร้อมยานพาหนะ เข้าร่วมในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ นาย บัดนี้ผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ครับ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรนครปฐม ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐม ท่านผู้แทน นายอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ที่เพื่อนน้องข้าราชการตำรวจ ทุกภาคส่วนและฝ่ายปกครองพี่น้องทหาร และก็สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานปล่อยแถวในการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาตำบลท้องถิ่น ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเลือกตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ ซึ่ง การปล่อยแถวนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการป้องปรามที่เหตุที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้น ในช่วงดังกล่าว และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ในด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและพี่น้องประชาชนที่เข้ามาท่องเที่ยว ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด วันนี้ คณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง สั่งการมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบตร ได้สั่งการทุกกองบัญชาการ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มีการเปิดยุทธการในพื้นที่ในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อป้องปรามเหตุไม่พึงประสงค์ ตำรวจภูธรภาคเจ็ด วันนี้ได้มีการปล่อยแถวพร้อมกันทั้งแปดจังหวัด โดยผมมอบหมายให้ทางรองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบพื้นที่ ไปเป็นประธานปล่อยแถวหรือเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในแต่ละจังหวัด ซึ่งวันนี้เรามีการปล่อยแถวทั้งแปดจังหวัด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อเป็นการป้องปรามผู้ที่จะก่อเหตุในช่วงนี้ ขอให้ท่านยุติบทบาท นะครับเราจะใช้มาตรการบังคับใช้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่คิดว่าจะก่อเหตุหรือไม่พึงประสงค์ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ภาคเจ็ดเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมจึง จึงนำเรียนไปยังผู้ที่ คิดว่าจะก่อเหตุในช่วงการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมขอฝากพี่น้องตำรวจทุกคน นะครับขอให้ทุ่มเท ด้วยความยากสาหะตั้งใจในการทำงานตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้ก็คือพี่น้องประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธา คนดีฮะอยู่เย็นเป็นสุขคนร้ายนี่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ ผมเรียนอยู่เสมอว่าพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนี้ เราจะปฏิบัติการเชิงรุกทุกรูปแบบนะครับในการกวาดล้างไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดหรือยาเสพติดหรือบุคคลที่มีหมายจับในช่วงนี้เราจะปูพรมทุกพื้นที่ ก็หลายที่พี่น้องเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลพรให้พี่น้องทุกคนที่ยืนอยู่แห่งนี้ จงจงสำเร็จในการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและมีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนการเลือกตั้ง นายกท้องถิ่นของตำรวจภูธรภาคเจ็ดณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ในนี้ครับจังหวัดนครปฐมนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับสายตรวจกำลังพลของรถจักรยานยนต์สภ.เมืองนะครับก็เป็น ยุทธวิธีอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณรถสายตรวจของตำรวจทางหลวงนะครับ นำ รถมาอำนวยความสะดวกในทุกๆเทศกาลนะครับกวาดการกวาดล้าง จะต้องมีอย่างต่อเนื่องนะครับของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะเพราะว่าท่านผู้ผู้บัญชามีนโยบาย นะที่จะ ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขตแปดจังหวัดนะครับโดยเฉพาะช่วงใกล้เทศกาล ลอยกระทงนะฮะ ทุกๆสภ.ของ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับจำนวนสิบสองสถานีนะฮะ ก็จะ ประกอบด้วย โรงพักที่อยู่ในเขตถนนเพชรเกษมนะครับพื้นที่ ถบพนะครับรับผิดชอบถนนระยะยาวนะครับตั้งแต่สสพุทธมณฑล สามพรานนครชัยศรี โพแก้วนะครับต่อเนื่องกันมาถึงสภ.สามคันเผือกแล้วก็สภ.เมืองนครปฐมไป จบที่สภ.โพรงมะเดื่อนะครับรับผิดชอบเส้นทางรับเสด็จโดยตรงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับกำแพงแสน นะ ปริมณฑลก็สภ.สามพรานโพแก้วนะครับ พื้นที่รับน้ำนะครับบางเลนบางหลวงครับท่านผู้บัญชาการก็ไป มอบถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่านอกจากกิจกรรมดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนแล้ว การดูแล ทุกสุขของผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับท่านผู้บัญชาการก็เล็งเห็นความสำคัญครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเป็นปิดท้ายด้วยชุดปฏิบัติการของ อินซีเจ็ดนะครับกองกำกับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
ยอมถวายกายใจคุ้มครองพี่น้องของไทยทั่วฟ้า